สวัสดีค่ะ FC คนมีฝันนะคะ วันนี้แอดก็มาถึงหลักกิโลแล้วนะคะ ดูบรรยากาศที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็ คนที่มาขอเลขนะคะเนี่ย อยู่สองฝากฝั่งเลยนะคะนี่ ตอนนี้ก็กำลังรอปู่คำแสนนะคะว่า ท่านจะมายกศาลนะคะ ที่หลักกิโล ดวงวิญญาณเฮี้ยนที่นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะเข้าไปดูใกล้ๆ ตอนนี้ก็มีคนทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงคะขายธูปดีไหมน้ำดื่ม ขายดีเนาะ <laughs> ส่วนมากเขาจะมาซื้อเลขอะไรกันคะนี่
เลข24ครับ
24
ครับ
ค่ะ เขาจุดธูปได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะ 24
ไม่มีแล้วครับ24 24กับ32
24กับ32
432
สามตัวคือ432
53 661ก็จะหา24ไม่มี24 ไม่มี
นี่นะคะคุณผู้ชม
มีแต่ 42
ตอนนี้ก็กำลังจะรอปู่คำแสนอยู่นะคะ งวดที่แล้วก็ออกตัวนี้นะคะคุณผู้ชม27ก็ยังมีคนมาถวายน้ำแดงนะคะ ถวายของเส้นไหว้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะนี่ แล้วก็มีคนมาตั้งศาลก่อนแล้วนะคะ เป็นไงคะลอตเตอรี่ขายดี ส่วนมากเขาจะซื้อเลขอะไรคะ
แล้วแต่เขาชอบครับบางคนตอนนี้ก็เลขหลัก6116ก็ไปหมดแล้วครับ
อ๋อแล้วแต่เขาชอบ 6116
ครับหมดแล้วครับ
แผงเมื่อกี้บอกว่า24
ครับ24ก็ไม่มีแล้วครับ
อ๋อขายดีนะ
ขายดีครับ
ได้มาจากไหนคะ คนที่ไหนมาขอ
เขาก็มาเรื่อยๆครับ
อ๋อมาเรื่อยๆ
เขาก็มาเรื่อยๆครับ
วันนี้ทั้งวันเลยแถวนี้
ครับวันนี้อาจจะทั้งวันนะ
ตอนนี้เห็นว่ารอปู่คำแสนยังไม่มา
ครับรอปูอยู่ไม่เห็นปูมาเลย เขาจะมาเปล่าก็ไม่แน่ใจ
วันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลย
ก็ไม่แน่ครับ
ไม่แน่เนาะ
ถ้ามันร้อนก็อาจจะถอยก่อน
<laughs>
ตอนนี้มันยังไม่ถึงบ่ายมันถึงเที่ยงเลย
งวดที่แล้วก็ออกเต็มๆเลยเนาะ27 แล้วที่หลักกิโลนี่
ครับ 27 72ครับเต็มๆเลยครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะมาตัวไหนยังไม่รู้เลย ระวังรถด้วยครับ
ปู่ยังมาไม่ถึง
กลางวันเขามาจากศรีสะเกษแล้วก็มาถึงก็บอกว่าขนหัวลุก สักพักก็วูบเลย
วูบลงกับที่เลย
วูบลงเลย แล้วก็เข้าว่าเลขอยู่ในธูป
ธูปนี้เขาจุดหรือยัง
จุดแล้วเดี๋ยว
32
432
432
ครับจุดได้แล้วก็
432
432เลขอยู่ในธูป
เขาเป็นร่างทรงอะไรคะเมื่อวาน
ไม่ได้เป็นร่างทรงครับแต่นั่นนี่มาเข้าเขาดีใจเขาจะได้ศาล
อ๋อแปลว่าคนเมื่อวานนี้เขามายกศาลบอก
ไม่เขามาจุดไหว้
โอ้คนที่อื่นไม่เกี่ยวกับคนยกศาล
เขามาจุดขอหวย
ศาลมาแถวนี้
ครับไม่เขาตั้งใจมาครับ
โอ้ตั้งใจมาเลย
งวดที่
แล้วก็มาจุดธูป
งวดที่แล้วเขาถูก300
ถูกหลักกิโลนี้ใช่ไหมคะเขาถูกเลข72ใช่ไหม
ครับ72
เขามีคนไปบอกหรือยังไงพี่
เขาดูในไลฟ์สดนะ
อ๋อดูหมายถึงว่าดูตาม
เขาก็ตั้งใจมากับลูกเขาเอาของมาซื้อน้ำมาถวาย
แล้วก็เกิดอาการยังไงพี่
เขาบอกว่าโอ้ขนหัวลุกจัง
ค่ะ
เหมือนเขาสัมผัสได้เขาก็วูบลงเลย
อาจจะมีเซนส์
ไม่รู้เรื่องไม่รู้สติอะไรเลย
ค่ะ
เขาพากันเอาน้ำอะไรมาถามว่าได้เลขตัวไหนเลขอยู่ในธูปเขาบอก
เลขนี้ในธูปคือแกจุดแล้วจุดก่อนแล้ว
ครับ ครับ
เป็นเลข432
ครับ432
เมื่อที่แล้วก็ถูกตามที่ดูในไลฟ์สด
ครับเมื่อที่แล้วก็ถูก
ค่ะ
300
300ก็ยังมีคนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเนาะๆแปลว่า32นี่ก็หมดแผงแล้วนะคุณผู้ชม
หลั่งไหลมาเรื่อย
ลองซื้อดูนะคะว่าเลขที่ขอเมื่อวานได้432เลขจุดธูปเนาะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ